วันนี้ผมได้ขนมจีนอบแห้งสูตรน้ำนัวมา1ซองนะครับ ก็เลยชวนน้องมาเข้าครัวแล้วก็มาชวนกันปรุง แล้วก็มาชวนกันกินครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูครับว่าอร่อยขนาดไหน
วันนี้เรามาทำยำขนมจีนกินกันดีกว่า วันนี้ขนมจีนของ ผึ้งน้อย ขนมจีนผึ้งน้อยนะคะ ก็มาในรูปแบบของแพ็กเกจซองใสแบบนี้นะคะ มีเส้นแล้วก็เครื่องปรุงมา ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องนำเส้นออกมานะคะ แล้วก็เครื่องปรุง ในซองเครื่องปรุงนี้นะคะ ก็จะมีน้ำปลาร้าแล้วก็พริกขั่วป่นค่ะ เราอย่าลืมนำเส้นไปลวกน้ำสัก 5-7 นาทีก่อนนะคะ แล้วค่อยเอามายำค่ะ ตอนนี้นะคะเราเทน้ำปลาร้าออกมาจากซอง แล้วเพื่อความอร่อยแซ่บเพิ่มมากขึ้น ก็ใส่มะนาวแล้วก็พริกสดเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ เสร็จแล้วก็ปรุงรสได้ตามชอบเลยค่ะ จากนั้นเราก็เอาหมูยอใครมีอะไรก็เอามาใส่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมูยอ หมูสับลูกชิ้น หรือว่าอะไรก็ได้ค่ะ เอามาใส่เลยนะคะ แล้วเราก็เอาน้ำที่เราปรุงเมื่อกี้นะคะ มาใส่ค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็โรยต้นหอมผักชี แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกสักครั้งนะคะ แล้วเราก็มาลองดูนะคะว่าเส้นขนมจีนจะเหนียวนุ่มน่ากินขนาดไหน เรามาลองชิมกันเลยดีกว่าค่ะ ชิมกันค่ะ เพื่อนๆอยากกินอะไรก็สามารถใส่ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งปลาหมึก หมูยอ หมูสับ อะไรก็ได้ค่ะ ที่สามารถเอามาใส่ในยำได้ ก็จะเพิ่มความอร่อยเพิ่มได้ขึ้น ก็จะเพิ่มความอร่อยได้มากขึ้นด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะ เส้นขนมจีนผึ้งน้อย สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปเลยค่ะ